อีกแล้วนะคะ แน่นอนที่สุดมัคคทายกวัดนี้ ซ่อนไว้ก็ยังมาเจออีกนะคะเนี่ยสองเครือข้างบนสวนบน บอกว่าเตะตาเตะใจมากเลย จะต้องคำนึงถึงหน้าตาเจ้าของสวนนะ
เออมันเป็นหยังครับเสือ
เนี่ยมันแกงเนี่ย มันจะ
โอ้เดี๋ยวถือให้แล้วเดี๋ยวสิบึ้งเรื่องทางให้
เนี่ย
ถ่ายหัวเลยนะ
ล็อกกลางนะแบบว่างเลย
โอ้ผมจะฟังเฮียตัวนี้ ซึ่งนะ ดีเลยวะ ใจเพิ่นมักแค่ไหนก็ได้เขาวัด
ถูก ใจเป็นมากอะไรได้หมด
ฮะไหนคือเก่า
อย่าให้มันไปฟาดฝากระโปรงอ่ะ
บ่มีบ่มี
ต้องคำนึงถึงมันด้วยมันจะฟาดฝากระโปรง
บ่มี บ่สิมัดออกจากหุ่นไปให้บ่ให้ดอก ไหนคือเก่า
แต่รู้ตัวมันเนาะเอามาเทียบใส่กันกับตัวนี้ มันลูกบิ๊กก็จริงนะ แต่ว่ามันเบบีมากเลย
เอ อมันงามเสื้อผมดอก ต้น
งามงามก็งามแต่งามก็งาม
เออที่ห้องไหมฮะในห้อง
งามงามงาม งามเบอร์สมกับเพิ่นมาไกลข้างนอกเอาจนเบิดสวนเลยพี่น้องเนี่ย ตัวนี้ก็งามอีหลี
ก็บอกแล้วต้องหน้าใจ เที่ยงไว้ใส่
<laughs> เบิดละบ่ติ สวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีช่วงสายๆจ้ามื้อนี้ หลังบ้าน มีโอกาสได้ <laughs> มีครูบามาหน้านำนะคะ จะเป็นงานกฐินของหมู่บ้านอีกละค่ะเป็นเดิมทุกๆปีนะคะกล้วยสวนเฮาก็จะได้ทำบุญร่วมงานกฐินในทุกๆปีจ้ะ ปีนี้เพิ่นก็มาเอาเองคือเก่านะคะ ตัวนี้บ่ได้อยู่หน้าพ่อใหญ่ที่ขามเปียนะคะ เป็นหน้าของหลังบ้านเองนะคะ ที่นาบ้านหลังบ้านเอง กล้วยเครือนี้ใหญ่แห้งนะคะพี่ๆ12 หวีแล้วสวยมาก
แกก็
ก็ดีใจอยู่นะคะ
แกนี่
ที่ได้เข้ามาระวังน้ำอินทผลัมเด้อจ้า น้ำอินทผลัมปักขวดเด้อ
น้ำใหม่ไป พอละพอละ มีการพูดมาเดี๋ยวนี่ไงมันอันเดียวเอามาเอามาเอาไปช่วย
อินทผลัมมีรังนกด้วย เครือนี้แบบอลังการมาก
มาถึงมา
12 หวี
จะตัดคุณทำไมพี่ก่อนให้เรื่องมากหน่อย
สุด
อาจารย์ให้มันทำไปจังหวะนะ
ๆสิแบกไปนะคะ ดีๆนะอานะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ต้องท่องไว้ว่ามันต้องสวยมันต้องสวยและมันต้องสวย ระวังน้ำอินทผลัมเด้อจ้าระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
ลำมันเป็นปัญหา มาแล้วมาเลย มาเลยพ่อเลยมาแล้วมาเลยเดี๋ยว
มันมีตัวมันไหมมีตัวลูกนกไหม
มันมีครับมันมี บอกก่อนครับบอกก่อน
อึบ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 
เอามาก่อน
เราจะบาปไหมเราขำ
เดี๋ยว
เราจะบาปไหมเราขำ
เดี๋ยว
เรายุบมือ
เดี๋ยว ผู้ชาย เขาบ้าน มากหน่อย มาไกลแบบ
เอาตัวไปก่อนไปบ่ได้นี่ดิ
เออหันหน้าไปทางพูดหันหน้าไปทางพูด
สรุปว่าสิบ่
ผมลงที่ละผมลงที่ละ
เอาเครือเดียวแม่นบ่เนี่ย
เอาเสือที่ละผมลง
บ่ได้ดีแล้วกาเราไปไว้เด้อ
นี่ต้องจับเสื้อหนึ่งน้ำ เป็นอยู่คุยแล้วว่ะ
ใบแห้งๆนะคะมันเฟื่อยอ่ะมัน
เอ้ยเอาออก
ยังเป็นยัง ไปแล้วนะคะ โอ้ยแบกบุญแบกบุญ
ยังแห้งนะ ยังแห้งมาเดี๋ยวมันไปเดียว
อันนี้เครือที่สองนะคะ ถึงแม้ว่า สิบ่งามเท่าเครือแรกแต่ก็ เอาไปนำนะคะเสียดายใบบ่มี ที่ตัดใบออกไปแล้ว ตัวนั้นนั่นล่ะครูว่าตัวนั้นล่ะจ้ะตัวที่เฮาว่ากันนั่นล่ะแก่แก่ๆล่ะเอาอยู่เอาไปนำ ไปอีกแล้วเครือที่สอง
แก่อีหลีซั่นน่ะ
แก่อีหลีแก่อีหลี
แก่อีหลี
แก่ขึ้นรถพร้อม <laughs> พ่อใหญ่พ่อใหญ่ช่วยพระอาจารย์แบกหน่อยเร็วค่อยจะถ่ายคลิป เออเจ้าแบกกับพระอาจารย์เด้อค่อยจะถือมีดพาให้เด้อ เพิ่นหัวเสียงหัวโอ้ยมากหลายเสียงหัว มากแห้งเสียงหัวอีกอีกอีก ป้าจะกำไฟคักหลายมีไฟหรือเปล่า อ๋อเหรอ นะคะพ่อใหญ่พ่อใหญ่แบกบุญแบกบุญ
เออคุณบอกไปเอาไฟผม
หับหับข้อมันผุนตัวป้า
จับมาจับมาทางไฟเดี๋ยวมันจะบอกจะบอก
หับข้อกล้วยจ้ะเออ เฮ็ดเครือบวยอ่ะ จะต้องหันหลังให้กล้วยแล้วให้พระอาจารย์พยังก่อน จ้าแมน
ขาดเดี๋ยวดิ
มันคือติด
อาจารย์ทิพย์ไม่นิรมีดเด้อคอยสิถือให้ เจ้าย่างไป
หันเอาไว้
หันหน้ามาหาเพิ่น
เอามาก่อนเอามาก่อน
อันนี้พ่อใหญ่สิแบกบุญ พ่อใหญ่สิแบกบุญอุ้ยมายุ่มมายั่ว
เอาแม่เอามีดปาดตรงนี้ออกหน่อย ปาดสาวนี่
เออเออ ไปค่ะเราจะตามไปติดติด อุ้ยอุ้ยว่าสัน ขนาดเครื่องน้อยๆก็ยังอุ้ยอุ้ยอยู่ โอ้ยป่วยแล้วแบกเครื่องบักแก่บิ๊กบึ้มเลย
เอามันเบาพุดอ่อนเนาะ พุดอ่อนเหงามันจะดีเรื่องเวลาแล้วเวลาแล้ว
บรรยากาศนะคะ ก็เป็นหยังที่ดีใจนะพี่ๆนะ คือหลังบ้านได้ถวายกล้วยใส่กองกฐินนี่ทุกๆปี ทุกๆปีเลย หลายปีแล้ว ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะคะ พี่ๆร่วมอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเนาะจ้า ให้ชีวิตนี้เจอแต่เรื่องกล้วยๆ อุดมสมบูรณ์
อ้อมโบสถ์เลย แล้ววันหน่อยๆ ขึ้นมาได้ ตั้ง
อาป้อย ค่อยเตือนเจ้าแล้ว ค่อยเตือนเจ้าแล้วว่าให้เจ้าออกมาแบบสูง กล้วยค่อยมันหน้าตาดีเหมือนเจ้าของ เจ้าก็ไม่เชื่อค่อย
ยกขึ้นมาครับ ลงไป ไปเลย
ตัดออกเด้อค่ะ ใบมันหลากขึ้น
ไม้ทับไปวะนะ เอาตัวแรก
โอ้ ตัดเครื่องขึ้นมาแล้ว
เอานี่ ทับเลย เอาทับต้นมันคือเอาวันนะ ทับเอวมัน
เออ ทับต้นมันคือว่า
เสื้อใส่เป็นทหาร มีทหารมีไว้
เป็นทหารคู่เครือ
มีไว้อะ ใคร เอามา ไปตัวเขาจะได้ตัวเสื้อนี่ เอาหรอก ไม่เดี๋ยวคนจะมัด จะมัดตั้งอันที่ มาคน มาตัด เออ ตัดกับเจ้า เอาเส้นนี้มาไว้ เจ้าจะอยู่ในไทยไว้ เขาไปทอดเสยาเด้อ นี่เหรอ ทอดเสยาเลยเด้อ เอา เขาบอก ก็น่าเงิน เขาบอก เอาสลามไป ข่อย มันได้ข่อยมา มันมา ข่อยน้องเจ้า ข่อยน้องเจ้า มันบอก แม่นี่ นี่
อยากแต่งเพื่อความสวยงาม
แล้วฟังยาวว่า
จะแต่งเพื่อความสวยงาม เสียดายที่ตัดสองใบนี้ออกเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใครเป็นคนตัด
เจ้า
บ้าที่ตัด
เจ้า
โอ้ ก็ตัดตลอดก่อนบ่
ของวันนี้มาเนี่ย
แต่งให้เพิ่นงามๆ
ขออยู่บอกว่า ขออยู่บอกเจ้าว่าใส่นี่เพิ่นว่าขึ้นหลายกว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าให้เจ้า ไป ตัดเด้อ ยาว ของวัดใต้ วัดใต้นะ วัดเหนือ วัดเหนือ
ออกหน่อยเนาะ
วัดเหนือ
เอาออกก็ได้ ตัดดีๆพ่อใหญ่ อย่าให้โดนกล้วย
ในบัดนั้นเดียว
ซุมนั้นจะไปเอาออกเด้อ ใบกองๆ นั่น ให้มันกอง
เกิด
กอง
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะ
งามอีหลี งามอีหลีเครือนั้น <laughs> เครือนั้นนางเอก
ตามแล้ว เครือนั้นเจ้าของสวน
ถวาย
เด้อ
นั่นน่ะเจ้าของสวนถวาย
ตัวนี้เครือนี้ นี่เฮาทานตัวน้อย
ใช่ เครือนี่ตัวทานก็เครือใหญ่ๆ กูตัวทาน
แม่นๆ จ้ะ เครือนั้นถวาย
ตัวนี้ เดี๋ยวนี่ผมถวาย
ตัวนี้ของเราแล้วว่าของข่อย
ตัวนั้นของผมว่ะ
ตัวนี้ของอาปอยผู้แก่
<laughs>
เอาของผมก็เอา เอาเอานะ เอาจักบาทก็ว่ามา บ่ยาก
เมื่อทางยางน่ะ
จากคำเปียมาหน้าเฮาประมาณเท่าใดพ่อใหญ่ฮะ ประมาณจักโลฮะ
บ่เห็นบ่ เออ ทางมันดีกว่ากัน มันแล่นง่าย
11 12
ประมาณ 10 โลนะคะพี่ แต่ว่าวิธีการล็อกก็แน่นหนาถาวรมาก
โอ้ย ทาง
ทางใหญ่บ่ต้องห่วง เบิดของนะ ผมไปเจ้าหาผู้หญิงหมอหั่นน่ะ
อายเขาติ
อันนี้หลังบ้าน
214 เท่านี้บ่
ทานนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ขาย ตัวนี้พ่อใหญ่บอกว่าพ่อใหญ่ทาน ไม่รู้ปลูกไว้ตอนไหนนะ แกบอกแกทาน เนี่ย อันนี้คิดราคาแค่อันนี้อันเดียว <laughs> พี่ ด้วยความภาคภูมิใจ กล้วยเราได้เข้าวัดทุกปีทุกปี เป็นอะไรที่ชื่นใจมากนะคะ จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อนุโมทนาสาธุบุญนำจ้า ปีหน้าเจอกันใหม่ ไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้ว สามเครือพี่ แต่ว่าอันอ้วนๆ เตี้ยๆ น่ะ กลัวมันฟัดจังเลย กลัวมันกระแทกไอ้นี่จัง ไปแล้วค่ะพี่จ๋า เก็บบรรยากาศที่ท่งไฮ่ท่งนามาฝากด้วยจ้า วันนี้ บรรยากาศลมว่อยๆ เลย พ่อใหญ่มาตัดหญ้านะคะ แวบๆ มา ข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ข้าวมะลินะพี่ๆ จ้า ขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์จ้า เจอกันคลิปต่อไปนะจ้าพี่ๆ จ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า